เฮ้ คุณ หยุดเดี๋ยวนี้ ใช่ ฉันกำลังพูดถึงคุณ หยุดกิจกรรมผิดกฎหมายของคุณทันที ฉันได้แจ้งตำรวจแล้ว หยุดการกระทำผิดกฎหมายและออกจากพื้นที่นี้ทันที ฉันคือระบบตรวจจับเสียง เพื่อความปลอดภัยในพื้นที่ของคุณ
กล้องวงจรปิดเสียงนี้ของเรานั้น ไม่ต้องเสียบไฟ ไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ชาร์จด้วยแผงโซลาร์เซลล์ กล้องมีความคมชัด 8 ล้านพิกเซล และความละเอียด 4K วัสดุที่ใช้ทนทานต่อน้ำฟ้าผ่าและแดดแรง สามารถใช้งานได้แม้ในวันที่ฝนตก ภาพสีสันสดใสทั้งกลางวันและกลางคืน แม้แต่ในเวลากลางคืนที่มีรถและคนผ่านไปมา ก็สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ยังสามารถตั้งค่าเสียงแจ้งเตือนอัตโนมัติได้ ไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เพียงแค่สแกน QR Code ของเครื่องก็สามารถควบคุมระยะไกลได้ ไม่ว่าจะเป็นกลางแจ้ง บ่อปลา สวนผลไม้ หรือแม้แต่ในบ้านของคุณเอง ก็ติดตั้งได้ง่ายดาย
การซื้อกล้องวงจรปิดครั้งต่อไปควรระวังเรื่องเหล่านี้ อย่าซื้อกล้องที่ต้องต่อสายเคเบิล อย่าซื้อกล้องที่ต้องจ่ายค่าบริการรายปี อย่าซื้อกล้องที่ไม่มีฟังก์ชันการมองเห็นในเวลากลางคืน อย่าซื้อกล้องที่ไม่สามารถแจ้งเตือนอัตโนมัติเมื่อมีคนปรากฏตัว หากคุณต้องการซื้อกล้องวงจรปิด ให้เลือกกล้องโซลาร์เซลล์รุ่นใหม่ล่าสุดในปีนี้ มันสามารถแก้ไขปัญหาทั้งหมดได้ มาพร้อมแผงโซลาร์เซลล์กำลังสูง ชาร์จเร็วแค่มีแสง มีแบตเตอรี่ความจุสูงในตัว ยังสามารถสแตนด์บายได้ยาวนาน สแกน QR Code เพื่อเชื่อมต่อ เชื่อมต่อแล้วสัญญาณแข็งแรง เพียงแค่โทรศัพท์มือถือของคุณมีแบตเตอรี่ คุณก็สามารถควบคุมมันได้แม้คุณจะอยู่ต่างประเทศ สามารถเปิดปิดไฟระยะไกล และยังสามารถสื่อสารสองทางผ่านโทรศัพท์มือถือได้ สามารถตั้งค่าให้แจ้งเตือนเสียงอัตโนมัติเมื่อมีคนเข้ามาในพื้นที่ กล้องยังรองรับการเชื่อมต่อหลายเครื่อง สมาชิกในบ้านทุกคนสามารถดูภาพจากกล้องได้ ตอนนี้มีการขายตรงจากโรงงาน ส่งฟรีทั่วประเทศ แม้ว่าคุณจะซื้อเพียงเครื่องเดียวก็ไม่มีค่าจัดส่ง รีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอเพื่อซื้อเลย